สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กระวีทุกคนกลับมาพบกับพี่เชอรี่อีกครั้งนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ พี่เชอรี่จะมาหนุนใจเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า และยึดมั่นในพระคำของพระเจ้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องจงรอบคอบ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ พระเจ้าต้องการให้เด็กๆที่จะรอบคอบในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะคะ ความรอบคอบหมายถึงความละเอียด ทั่วถึงไม่หลงลืม คิดตรึกตรองก่อนเสมอ ระวังเหตุการณ์ข้างหน้าข้างหลัง พระเจ้าต้องการให้เด็กๆเรียนรู้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพื่อเราจะได้ยึดมั่นและติดสนิทในทางของพระเจ้า พี่เชอรี่ยกตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับความรอบคอบให้เด็กๆเข้าใจอย่างเช่น ถ้าเด็กๆจะไปเที่ยวทะเล สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมมีอะไรบ้างคะ 1 2 3 ค่ะ เราต้องมีชุดว่ายน้ำนะคะสำหรับไปว่ายน้ำ มีห่วงยางสำหรับเด็กเล็กใช่ไหมคะที่ต้องเล่นห่วงยาง แล้วก็เพื่อความสนุกก็คือมีของเล่นเกี่ยวกับที่จะไปเล่นหาดทราย มีแว่นตากันแดด มีครีมกันแดด แต่ถ้าเราหลงลืมสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไปเราจะได้เล่นน้ำไหมคะ เราก็ยังได้เล่นแต่ว่าอาจจะไม่สนุกเท่าที่ควรเนาะ เพราะว่าแดดร้อน ถ้าเราลืมครีมกันแดด คุณแม่ก็บอกว่าพอได้แล้วอย่าเล่นนาน เราอยากจะเล่นทรายเราก็ไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ แต่เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วถ้าเรื่องใหญ่ล่ะจะเป็นยังไง พี่เชอรี่มีตัวอย่างของเรื่องใหญ่ๆนะคะ มีครอบครัวหนึ่งอยากจะสร้างบ้านหลังใหม่หนึ่งหลัง สิ่งที่เขาควรทำก็คือวางแผนและคิดอย่างรอบคอบสำหรับการที่จะสร้างบ้าน การที่เราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีเงินที่เพียงพอ มีที่ดินและก็มีแบบบ้าน เมื่อเขาเก็บเงินได้ เขาก็เลยเริ่มไปซื้อที่ดินนะคะ แล้วเขาก็ดูแบบบ้านว่าจะสร้างบ้านแบบไหน เจ้าของบ้านหลังนี้มีความพอใจมากที่ได้ เริ่มสร้างโครงสร้างบ้านนะคะ แล้วก็คุยโอ้อวดกับเพื่อนบ้านว่าเขาจะมีบ้านหลังใหม่หลังใหญ่แล้วก็ เป็นบ้านที่ดีที่สุด เมื่อเขาเริ่มก่อสร้างไปสักพักหนึ่งเงินที่มีก็หมดลง เมื่อคนเดินผ่านไปมาที่บ้านเขาเห็นว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จสักทียังเป็นโครงสร้างเหมือนเดิมเลยต่างก็พากันหัวเราะแล้วก็พูดว่าเขาอยากจะสร้างบ้านแต่ไม่คิดให้รอบคอบเสียก่อน ถ้าเขาได้ปรึกษา กับบริษัทรับสร้างบ้านนะคะ สถาปนิกนะคะ เขาก็จะสามารถรับรู้ได้ใช่ไหมคะว่าจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ เช่นเดียวกันในสุภาษิตของพระเจ้านะคะ ได้เตือนว่า เป็นการดีที่เราจะขอคำแนะนำและปรึกษาคนที่มีความรู้ทำให้เราคิดมีความคิดและก็มีสติปัญญาที่ดีขึ้น เรื่องนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าเขาได้ ปรึกษา กับบริษัทสร้างบ้านงบประมาณก็จะไม่บานปลาย เขาก็จะได้บ้านหลังใหม่แน่นอน เรื่องที่พี่เชอรี่ยกตัวอย่างแสดงให้เห็นถึงผลเสียของการ กระทำที่ไม่คิดให้รอบคอบเสียก่อน เราเหมือนกันนะคะ จะต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ และก็ตลอดชีวิตของเรา เราต้องรู้พระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา การที่เราจะรู้นั้นเราต้องวางใจในพระองค์ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้พระองค์ทรงนำเรา ไปในทางที่ถูกต้อง เราจะต้องมี พระองค์เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรานะคะ พระคำของพระเจ้าได้สอนให้เรารู้ว่าน้ำพระทัยของพระองค์ เป็นเช่นไร และให้เราเดินในทางที่ถูก บางครั้งคนเราล้มเหลวบ่อยครั้ง เพราะเราพยายามในสิ่งที่เกินความสามารถของเรา บางครั้งการที่เราวางแผนมีผลเกี่ยวกับคนอื่นด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีการตกลงกันให้เรียบร้อย ก่อนตัดสินใจและลงมือทำ ให้เราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเราและไม่ต้องห่วงอะไรเลย พี่เชอรี่ขอหนุนใจเด็กๆนะคะว่า ให้เด็กๆวางใจในพระเจ้า ไม่ว่าเด็กๆจะทำอะไรในวันนี้หรือโตขึ้นมา จะต้องมีความรับผิดชอบ กับงานใหญ่ๆ มีส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้เราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา และไม่ต้องห่วงหรือกังวลอะไรนะคะ เพราะพระเจ้าจะช่วยให้เราพ้นปัญหาและมีทางออกที่ดีให้เราเสมอนะคะ ในสุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 9 พระเจ้าเป็นผู้นำทุกอย่างขอโทษค่ะ พระเจ้าเป็นผู้นำทุกย่างเท้าและการกระทำของเรานะคะ ชนชาติอิสราเอล หลงลืมที่จะ ขอการทรงนำจากพระเจ้า ทำให้เขาหลงอยู่หลายปี เด็กๆจำได้ไหมคะว่ากี่ปี 40 ปีนะคะ กว่าจะได้เข้าแผ่นดินคานาอัน เด็กๆจำไว้นะคะว่าพระเจ้า ทรงนำเรา ถ้าเรา ขอให้พระองค์ทรงนำ พี่เชอรี่ขอฝากข้อพระคัมภีร์ให้เด็กๆกลับไปอ่านนะคะ สำหรับเด็กเล็กอะค่ะ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ ให้อ่านให้เด็กๆฟังนะคะ สุดท้ายนี้พี่เชอรี่ขอ บอกว่าพระเจ้าทรงรักเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนวางใจในพระเจ้า และดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆและครอบครัวนะคะ พี่เชอรี่รักและคิดถึงเด็กๆทุกคนมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ